ต่อกันเลยพี่น้องต่อกันเลยครับผมลงมาหอดแล้วเดี๋ยวอีกบ่กี่ขันเขาก็สิไปสัมผัสน้ำตกแล้ว น้ำใสๆเบิ่งไง อุ้ย
น้ำก็จะไม่ค่อยใสเลยแบบ
สวยงามมากครับผม โอ้พุ่นเด้ อุ
อืม้
ย
ก็ของ
อยู่นี่ได้กินนั่นอีหยังก็อายน้ำเนาะ
กินไอ้น้ำโอ้
อายน้ำลงมาเลยพี่น้องมึงนะ สวยงามมากครับผม วิ นี่พี่น้อง มันเป็นชายหาดดีดีแล้วพี่น้องมีสะพานไตไปฝุ่นน้ำ อ้าว โอ้อยู่นี่เย็นดีแล้วพี่น้องได้ ได้กินน้ำกินหยังแบบอุ้ยอายน้ำบักอย่างคักเลยพี่น้องอายน้ำตกมา น้ำไหลครับพี่น้อง น้ำตกห้วยหลวง คุณครับข้างบนก็สิเป็นน้ำตกปะโอนละออ <laughs>
คือเขามาเลยเหรอ